วันนี้จะทำอะไรบ้างพาไปดูค่ะ หลังจากบังฟานไปทำงานแล้วเราก็มาเปิดนู่นเปิดนี่ให้มันสว่างจ้า วันนี้งานบ้านนิดหน่อยค่ะ มาเช็ดม้ากระจกที่มีแต่คราบครีมเยอะเต็มไปหมดนะ แล้วก็มาเก็บที่นอนหมอนมุ้งให้มันเรียบร้อยปกติบังฟานเขาก็จะเก็บของเขาให้เรียบร้อยแล้วของมินก็มาเก็บอีกทีหนึ่งตอนที่ลุกขึ้นแบบจากที่นอนจริงๆบางวันมินก็ไม่เก็บนะก็คือปูนอนนำเสนอตุ๊กตาที่ทำให้มินนอนหลับคือไอ้ดูกแล้วเอาถุงเท้าของสลาตันมาใส่ดูหน้าตา
ร้อย จริง ไปเลย ก็หลับ
<laughs> ตลกอะเสร็จแล้วเราก็ไปอาบน้ำกัน บางวันก็แปรงฟันล้างหน้าอย่างเดียว บางวันก็คืออาบเลยตรงนี้รกขอจัดอีกสักหน่อย
เลย
อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาบำรุงครีมเหมือนเดิม อยู่บ้านถ้าแดดไม่ออกก็คือจะไม่ทากันแดดเลย บำรุงหน้าเสร็จบำรุงผมต่อ สเต็ปเดิมในทุกๆวัน ผมเริ่มหมดสภาพแล้ว ปีนี้ต้องยืดอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่งตัวเรียบร้อยเสร็จแล้วก็รีบแง้นไปเลยจ้ะดูท้องฟ้าค่อนข้างที่จะอึมครึมนะจ๊ะ
สิ
อันนี้บอกเลยว่าวันนี้ตั้งใจจะกินสละมาก ร้านดีร้านเดิมพอไปดูปุ๊บ อ่ะนี่ไงพอตั้งใจกินแล้วมันจะปิดแบบนี้แหละปลอบใจด้วยการกินส้มตำจ้ะมินชอบกินตำไทยไข่เค็มนะ อันนี้ก็เลยจัดมาเลยตำไทยไข่เค็ม1 เหนียว1ขนมจีน1อันนี้ก็คือถ้าเกิดสั่งก็คือประมาณนี้เลยส้มตำปลอบใจไปก่อนละกันส้มตำเสร็จขอแวะเซเว่นจะซื้อนมไว้ชงกินกับมัทฉะมันหมดมานานแล้วแล้วก็เลยยังไม่ได้ซื้อเลย
ข้าว แป๊บ
อันนี้มัน1แถม1นะไว้กินเล่นเหงาๆได้ ก็คือมีแค่2อย่างที่เราจะซื้อนะคะ นมกับขนมเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านก็คือบรรยากาศดีมากๆอึมครึมแต่ฝนไม่ตกแดดออกแล้วมีนกวิ่งเล่นด้วยเสียงนกร้องก็คือไพเราะมากคือบรรยากาศดีเวอร์ แล้วเราก็มาชงมัทฉะกันก่อนเลยนะทุกคน ปกติมันจะชงแค่2ช้อนนะ คือไม่ได้มีสูตรหรือว่าต้องตวงอะไร คือกินตามใจตัวเองตามอารมณ์สุดๆ เสร็จแล้วก็มากินกับนมที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เป็นคนหนึ่งนะเวลาชงมัทฉะแล้วมันแยก layer แบบเนี้ย ถ้าเราชงแล้วแยกเป็น layer แบบเนี้ยคือชอบมาก มันฟินสุดๆ เสร็จแล้วก็มาแกะส้มตำกินกัน ขออภัยในความกล้องนะ แสงมันสะท้อนเพราะว่าหน้าจอมันฟิล์มแตก นี่ก็คืออาหารมื้อสายของเรา กินส้มตำคู่กับมัทฉะงงปะสีมันน่ากินมาก ขอตัวไปกินก่อนไว้เจอกันใหม่เด้อ